ไม่โอเคนะคะ การส่งการบ้านผู้กองเบนซ์ใน EP 5/50 FT2 ยังคงเป็นเรื่องของ branding ให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแบรนด์ คือความเป็นตัวตนของเรา เอาตัวตนของเรานะคะ ออกมาให้คนอื่นได้ทราบ ให้คนอื่นได้เห็นว่าฉันคือฉันนี่แหละ เป็นตัวตนที่ไม่มีใครที่จะสามารถ copy เราไปได้นะคะ ถ้า copy ได้ไม่โอเคนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของสถานที่นะคะ ทุเรียนอร่อยเนี่ย มันจะคิดถึงที่ไหนคะ ใช่ไหม อยากกินหมูทอดอร่อย การให้ใครสนใจเรา และตัวเราเองสนใจกลุ่มไหนค่ะ ลูกค้ากลุ่มไหนที่เขาต้องการเรา ทำตัวเองให้เป็นแบรนด์เนี่ยค่ะ คนจดจำเราในรูปแบบไหนนะคะ DNA ของเราเนี่ยเป็นแบบไหน จำเราเนี่ยเขาจดจำเราในแบบไหน แต่เราต้องทำให้คนนึกถึงเราในแบบนั้นให้ได้ สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ส่งผู้กองเบนซ์ค่ะ Branding Live ค่ะ ขอบคุณค่ะ